ในคลิปวิดีโอนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมมาเจาะพื้นที่เสี่ยงภัยว่าวันนี้พื้นที่ใดบ้างจะมีโอกาสเจอปริมาณของฝนตกและพื้นที่ใดจะเสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากพร้อมกับเช็คสภาพอากาศที่ค่อนข้างแปรปรวนในช่วงนี้สำหรับใครที่ชอบลมหนาวลมหนาวจะอ่อนกำลังลงและจะมีกำลังแรงขึ้นประมาณช่วงวันที่เท่าไหร่ฉะนั้นในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการพยากรณ์อากาศตั้งแต่วันที่ 9 ตุลาคมถึง 18 ตุลาคม 2567 นี้และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนคลิปนี้ครับ
ฝากกดติดตาม ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์ หากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดจากการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางช่องของเราได้อัปโหลดลงครับ
เอาละครับท่านผู้ชมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับประจำคลิปช่วงเช้าของวันพุธที่ 9 ตุลาคมเริ่มต้นกันในช่วงแรกของคลิปท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าในช่วงนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นได้มีกำลังอ่อนลงส่งผลทำให้ลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยความเย็นนะครับค่อนข้างอ่อนกำลังลงและเนื่องด้วยจากสาเหตุนี้เองนะครับจึงส่งผลทำให้แนวของร่องมรสุมนะครับก็จะค่อยๆมีการขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวขึ้นมาพาดผ่านบริเวณทางภาคกลางทางภาคตะวันออกและก็บริเวณทางภาคใต้ซึ่งในขณะที่กระแสของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ช่วงนี้มีกำลังอ่อนนะครับในขณะที่ลมค้าจากทางฝ่ายตะวันออกนะครับก็พัดมาจากทางตะวันออกเฉียงเหนือด้วยกำลังเล็กน้อยถึงกำลังปานกลางในบางพื้นที่ในบางช่วงเวลาอาจจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับแน่นอนว่าจากปัจจัยต่างๆเหล่านี้ปริมาณความชื้นที่ควบแน่นกันอยู่ทางทะเลจีนใต้ก็จะอาศัยนะครับมากับลมค้าฝ่ายตะวันออกพัดผ่านทางประเทศลาวแล้วก็ทางประเทศเวียดนามเข้ามาอย่างประเทศไทยของบ้านเราซึ่งในขณะที่แนวของร่องมรสุมก็สร้างทำให้เกิดปริมาณของฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นตามที่แนวของร่องมรสุมพัดผ่านนะครับนี่จึงเป็นปัจจัยและก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างนะครับทางภาคกลางตอนล่างเน้นกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกและทางภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในบางพื้นที่มีฝนตกหนักสำหรับคลื่นลมบริเวณทางทะเลอันดามันแล้วก็ทางอ่าวไทยช่วงนี้มีกำลังค่อนข้างอ่อนโดยมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรก่อนที่เราจะไปอัปเดตสภาพอากาศจากแบบจำลองนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับพยากรณ์อากาศในแต่ละภาคในอีก24ชั่วโมงข้างหน้ากันก่อนนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณทางภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในช่วงตอนเช้าทางตอนบนของทางภาคเหนือโดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ10ของพื้นที่นะครับเป็นปริมาณของฝนบางๆตกกระจายตัวนะครับส่วนใหญ่ทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนจังหวัดตากและจังหวัดกำแพงเพชร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจะมีอากาศเย็นในช่วงตอนเช้าทางตอนบนของภาคได้นะครับก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยในช่วงนี้นะครับสภาวะของอากาศค่อนข้างแปรปรวนนะครับโดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณทางจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักได้ในบางแห่งบริเวณจังหวัดราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและทางสมุทรสาครภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและบริเวณจังหวัดตราดทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาและจังหวัดยะลาภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักได้ในบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่จังหวัดตรังและจังหวัดสตูลจากนั้นมาเช็คทางกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักได้ในบางแห่งจากนั้นเรามาเริ่มต้นอัปเดตจากแบบจำลองนะครับเราจะเคลื่อนเวลาไปดูในช่วงเวลา 13 นาฬิกาของวันพุธที่ 9 ตุลาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าในขณะที่ตั้งแต่ช่วงเที่ยงถึงช่วงบ่ายนะครับทางประเทศไทยตอนบนก็จะมีอากาศค่อนข้างร้อนบางพื้นที่ร้อนค่อนข้างอบอ้าวนะครับแล้วก็แดดค่อนข้างแรงนะครับในขณะที่ทางประเทศไทยตอนบนนะครับมีอากาศที่ค่อนข้างเย็นแบบอ่อนๆท่านผู้ชมสามารถสังเกตได้จากเส้นไอโซบาที่ 1012 นี่คือเส้นของเกณฑ์อากาศเย็นด้วยกำลังอ่อนพัดผ่านทางภาคเหนือแล้วก็ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนครับลักษณะเช่นนี้จึงส่งผลทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเนื่องจากการเติมความชื้นของลมค้าฝ่ายตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดผ่านทางเวียดนามทางลาวแล้วก็เข้ามาปกคลุมทางประเทศไทยตอนบนซึ่งบริเวณทางภาคใต้เป็นภูมิภาคที่ติดกับทะเลปริมาณความชื้นค่อนข้างหลั่งไหลเข้าไปได้ง่ายนะครับแล้วก็ประกอบกับแนวของร่องมรสุมที่พัดผ่านทางภาคใต้ทางภาคกลางทางภาคอีสานตอนล่างแล้วก็ทางภาคตะวันออกนะครับจากปัจจัยดังกล่าวส่งผลทำให้แบบจำลองได้อัปเดตว่ามีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ทางภาคเหนือนะครับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือในบางพื้นที่โดยจะเน้นทางตะวันตกของภาคนะครับในช่วงเวลาที่เรากำลังดูกันอยู่ก็คือ 13 นาฬิกาบริเวณทางภาคกลางยังถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับเป็นฟ้าครึ้มส่วนใหญ่สลับกับมีแดดนะครับบางพื้นที่ยังคงมีอากาศร้อนแล้วก็ทางภาคตะวันออกสำหรับทางภาคใต้จะมีปริมาณของฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นได้ตลอดช่วงเลยจากนั้นเราจะเคลื่อนดูต่อไปในช่วงเวลา 15 นาฬิกาเลยก็คือประมาณช่วงบ่าย 3 ของวันพุธที่ 9 ตุลาคม ปริมาณของฝนตกหนักเริ่มให้เห็นกันนะครับบริเวณทางประเทศไทยตอนบนนะครับจากแบบจำลองได้อัปเดตนะครับพื้นที่เริ่มกันตั้งแต่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับทางวังโป่งนายางชาตการห้วยดั้งทางอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนครไทยนะครับแถวทางบางลากำกระทุ่มพรหมพิรามวัดโบสถ์วังทองจังหวัดพิจิตรครับเสี่ยงฝนตกหนักปานกลางนะครับบริเวณทางอำเภอเมืองนะครับอำเภอตะพานหินอำเภอบางมูลนากอำเภอโพประทับช้างอำเภอโพทะเลอำเภอสามงามอำเภอวังทรายพูนอำเภอทับคล้ออำเภอสากเหล็กอำเภอดงเจริญและอำเภอบึงนางบริเวณทางจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็จะเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยถึงฝนตกหนักปานกลางนะครับทางอำเภอเมืองของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับทางชนแดนทางลมสักลมเก่าวิเชียรบุรีศรีเทพหนองไผ่บึงสามพันส่วนพื้นที่ที่เหลือที่ไม่ได้เอ่ยมาของทางภาคเหนือนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟ้าครึ้มมีหมอกหนานะครับแล้วก็จะมีฝนบางๆตกกระจายตัวเกิดขึ้นนะครับบริเวณทางภาคกลางปริมาณของฝนยังค่อนข้างน้อยนะครับทางตอนบนนะครับแล้วก็อาจจะมีตกกระจายตัวบ้างทางจังหวัดนครสวรรค์หรือทางอุทัยธานีนะครับแล้วก็ทางกาญจนบุรีทางโซนกรุงเทพปริมณฑลแถวทางราชบุรีนะครับทางจอมบึงนครปฐมนะครับทางบางเลนกำแพงแสนอ้อมน้อยอ้อมใหญ่แถวทางนครชัยศรีนะครับสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามนะครับแล้วก็ทางนนทบุรีปากเกร็ดรังสิตนะครับแถวทางบางปะอินพระนครศรีอยุธยานะครับทางสระบุรีบริเวณทางภาคตะวันออกนะครับก็จะเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยแล้วก็จะมีปริมาณของฝนตกหนักปานกลางเกิดขึ้นลักษณะกระจายตัวแถวนครนายกนะครับทางปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทรานะครับทางคลองตะเกาพนัสนิคมชลบุรีหนองใหญ่ทางศรีราชาแหลมฉบังพัทยาสัตหีบปลวกแดงทางระยองนะครับ 11.2 มิลลิเมตรนะครับชุมแสง 4.5 ทางแกลง 8 มิลลิเมตรนะครับเป็นค่าปริมาณความชื้นฝนตกหนักปานกลางนะครับระดับ 8 มิลลิเมตรทางสอยดาวนะครับ 1.4 เป็นปริมาณฝนเล็กน้อยทางโป่งน้ำร้อนก็เล็กน้อยนะครับจันทบุรีขลุงแล้วก็บริเวณจังหวัดตราดเป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักปานกลางจากนั้นมาดูทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยนะครับจะเป็นฟ้าครึ้มส่วนใหญ่จากอิทธิพลของลมค้าฝ่ายตะวันออกที่ได้เหนี่ยวนำความชื้นจากทางทะเลจีนใต้นะครับพาดผ่านทั้ง2ประเทศนี้แล้วก็เข้ามาปกคลุมทางภาคอีสานได้เป็นส่วนใหญ่โดยเฉพาะทางอีสานตอนล่างซึ่งในบางช่วงเวลาอาจจะถูกผลกระทบของแนวร่องมรสุมนะครับที่ขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวมาพาดผ่านในพื้นที่บริเวณดังกล่าวก็ส่งผลทำให้มีโอกาสที่จะเจอปริมาณของฝนเล็กน้อยถึงฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่พื้นที่เสี่ยงนะครับทางโคราชนะครับทางแถวอำเภอเมืองแถวคงแถวคอนบุรี จักราชแถวทางโชคชัยชุมพวงด่านขุนทดโนนไทยแถวบริเวณทางบัวใหญ่โนนสูงปักธงชัยปากช่องพิมายสีคิ้วสูงเนินประทายห้วยแถลงขามทะเลสอจังหวัดบุรีรัมย์แถวทางตัวอำเภอเมืองทางอำเภอนางรองลำปลายมาศประโคชัยแถวทางพุทธไทยสงฆ์สตึกกระสังบ้านกรวดคูเมืองละหานทรายหนองกี่ประคำนาโพหนองหงพระพาชัยห้วยลาดโนนสุวรรณเฉลิมพระเกียรติบริเวณทางจังหวัดสุรินทร์นะครับ 0.2 มิลลิเมตรถือว่าปริมาณความชื้นค่อนข้างน้อยนะครับฝนค่อนข้างน้อยสีขอรภูมิ 0.3 นะครับทางสังขะแถวบริเวณทางห้วยทับทันนะครับจังหวัดศรีสะเกษยางชุมน้อยไผ่บึงภูสิงห์กันทรลักษ์เบญจลักษ์นะครับทางสำโรงกันทรลมจังหวัดอุบลราชธานีในตัวอำเภอเมืองอำเภอกุดข้าวปุ้นดอนมดแดงนาตาลโพไซศรีเมืองใหม่โขงเจียมตะการพืชผลนาเยียอำเภอพิบูลมังสาหารสว่างวีระวงศ์เขมราชตาลซุ่มน้ำคุณม่วง30สำโรงจากนั้นมาดูพื้นที่เสี่ยงทางบริเวณภาคใต้นะครับทางภาคใต้ตอนบนนะครับก็จะเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยค่าปริมาณความชื้นไม่เกิน5มิลลิเมตรนะครับตั้งแต่แถวทางเพชรบุรีนะครับทางหัวหินชะอำทางประจวบทับสแกนะครับทางบางสะพานน้อยแล้วก็ตั้งแต่แถวทางชุมพรไปนะครับก็จะมีฝนตกหนักปานกลางถึงฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นแล้วก็จะตกกระจายตัวนะครับทางชุมพรนะครับ 5.5 มิลลิเมตรทางบริเวณระนองนะครับก็อยู่ที่ 3.2 นะครับทางหลังสวน 5 มิลลิเมตรนะครับทางในหยาน 6.3 ท่าชนะนะครับคุระบุรีตะกั่วป่าพนมนะครับทางกระปงทางสุราษฎร์ธานีดอนสักสิชนนาสารพระแสงชว่างท่าสารานะครับทางเขาพนมจังหวัดกระบี่เกาะยาวพังงาท้ายเหมืองแถวบริเวณทางจังหวัดภูเก็ตทุ่งสงนากลางเสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับของทางจังหวัดนครศรีธรรมราชก็มีฝนตกหนักปานกลาง ทางหนองบอนนะครับทางชะอวดสีเก่าจังหวัดตรังย่านตาขาวพัทลุงบางแก้วละโนดพังเผาควนเนียงทางไส้ใหญ่ควนโดนจังหวัดสตูลนะครับทางของแงะสะเดาทางจะนะนาทวีสะบ้าย้อยปัตตานีปานาเละยะลาโลทูลือเซาะปนังสตาตำบลแม่วาดนราธิวาสสุไหงโกลกและก็แถวเบตงตั้งแต่ช่วงวันที่9นะครับตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงประมาณช่วงวันที่15ตุลาคม 2567นะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมทางประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทางทะเลจีนใต้นะครับมีกำลังค่อนข้างอ่อนนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับคนที่ชอบอากาศเย็นๆด้วยเพราะว่าในช่วงนี้นะครับแนวปะทะอากาศได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวมา พัดผ่านทางภาคใต้ทางภาคกลาง อีสานล่างแล้วก็ทางภาคตะวันออก ซึ่งในขณะที่กระแสของลมฝ่ายตะวันออก พัดนำความชื้นจากบริเวณทางทะเลจีนใต้ และก็บริเวณทางอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมนะครับทางประเทศไทยเป็นส่วนใหญ่ โดยเฉพาะทางภาคใต้ในช่วงนี้ มีปริมาณของฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นหลายพื้นที่นะครับ ปริมาณฝนเพิ่มทางอีสานล่าง ภาคกลาง แล้วก็ทางภาคตะวันออก ส่งผลทำให้ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ถึงแม้ว่า ความเย็นนะครับหรือว่าฤดูหนาวนะครับปลายฝนต้นหนาวก็เริ่มจะเกิดขึ้นทางบริเวณประเทศไทยตอนบนแล้วนั่นเองนะครับ จากปัจจัยที่เป็นตัวควบคุมลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยช่วงนี้ ก็ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องที่อาศัยบริเวณทางภาคเหนือนะครับ แล้วก็ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ในบางพื้นที่อาจจะมีอากาศเย็นในช่วงเช้ามืดถึงช่วงเช้า ยอดดอยยอดภูแล้วก็จะมีปริมาณของฝนปรอยๆเกิดขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นทางบริเวณภาคเหนือนะครับ ทางด้านตะวันตกก็คือครึ่งซีกของทางภาคเหนือนะครับ ก็จะมีปริมาณของฝนบางๆ แล้วก็จะมีอากาศเย็นร่วมด้วยนะครับ อาจจะทำให้ไม่สบายกันเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับ ในขณะที่คลื่นลมนะครับทางบริเวณทะเลอันดามันแล้วก็ทางอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างอ่อน โดยมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร เอาละครับ เดี๋ยวแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปถัดไปหากว่าท่านใดที่ฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกันฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง แล้วกดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ